สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel เสือคิมคึกจัดพร้อมซัดอเล็กเซย์คู่เอกศึก ONE ลุมพินี สี่สิบเจ็ด ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท พี เค สอง สี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สองสี่ ต้อนรับศึกแรกของปี สองห้าหกเจ็ด ด้วยรายการแข่งขันศิลปะการต่อสู้มาตรฐานระดับโลก พร้อมถ่ายทอดสดสร้างความสนุกเร้าใจกับผู้ชมมากกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศทั่วโลก เช่นเดิมกับศึก ONE ลุมพินี สี่สิบเจ็ด จัดเต็มคู่แข่งขันมากความสามารถทั้งสิ้น สิบสอง คู่มาเผชิญฝีมือกันบนเวทีมวยลุมพินีรามอินทราในวันศุกร์ที่ สิบสอง มกราคมนี้ คู่เอกนำรายการเสือร้ายเมืองจันทร์ เสือคิม สจ.โต้งปราจีน นักชกขวัญใจชาวไทยวัย ยี่สิบแปด ปีจากจันทบุรี ดีกรีอดีตแชมป์เวทีมวยลุมพินี สาม รุ่น เล็งสานต่อความแรงต่อเนื่องจากปีที่ผ่านมา ท้าชนสายแข็งจากรัสเซีย อเล็กเซย์ บาลีโก มวยหมัดคมวัย สามสิบ ปี ที่หวังสร้างชื่อปราบดาวเด่นจากค่ายดัง พี เค แสนชัยอีกคน หลังเปิดตัวคว่ำยอด ไอ คิว อพิมลศรีมาได้ โดยทั้งคู่พร้อมฟาดปากกันในกติกามวยไทยแคชเวท หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ แม้จะเปิดตัวด้วยความพ่ายแพ้ แต่เสือคิมที่ได้รับกำลังใจล้นหลามทั้งจากเพื่อนพี่น้องในวงการและแฟนมวยทั่วประเทศ ไม่ท้อขอกลับมาสู้ต่อและสามารถเปิดซิงเก็บแต้มชัยแรกได้สำเร็จ โดยการฟันศอกชนะซามานอาสซูรีนักชกจากอิหร่านไปอย่างสวยงามตั้งแต่ยกแรกในศึก ONE ลุมพินี สามสิบสี่ พร้อมพิชิตดับเบิลโบนัส เจ็ดแสน บาทจากบิ๊กบอสชาตรีเข้าบัญชีเป็นของรางวัล กลับมาครั้งนี้เสือคิมหมายมั่นปั้นมือที่จะเก็บชัยติดต่อกันเป็นไฟท์ที่สองให้ได้ เพื่อพิสูจน์ตัวเองบนเวทีระดับโลกต่อไป และล้างแค้นแทนน้องรักร่วมค่าย ยอดไอคิวอพิมลศรีที่เคยพลาดท่าพ่ายอเล็กเซมาก่อน แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามพันธาไทยทิคเก็ตเมเจอร์ คู่แรกเริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที รับชมกันถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทยเริ่มเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีห้ามพลาดชมกันนะครับ